กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Perfect Car รถมือ 2 กรุงเทพนะครับ วันนี้ปั๊บคุณหวีใจดีคนเดิม เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยครับ วันนี้มาเติมรถใหม่ๆ สภาพเข้าใหม่ๆ ใครอยากดูแบบเรียวๆเลยนะ เรียกว่าไม่มีปรุงแต่งสดๆ วันนี้จะเป็น Vios กับ Altis ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 บาทสำหรับ Vios นะฮะ แถมประกันชั้น 1 แถมพังงวดล่วงหน้าให้หมดเรียบร้อยใช้เงินออกรถไปแค่ 999 บาทเท่านั้น ส่วน Altis Pro เหมือนกันผ่อนเป็นแค่ 7,000 บาท รับประกันหลังการขายมีให้เหมือนเดิม ใครอยากดูโปรเดี๋ยวว่ากันท้ายคลิป ตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.59%และออกได้ออกง่ายทุกอาชีพด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับนี่เลยแบบนี้พาเดินดูทั่วทั้งหมดทุกคันได้เลยป่ะตากล้อง ได้ถ้าได้ก็มาเลยแล้วกันนะฮะ นี่เลยครับ Altis 1.6G กับ Vios 1.5 เป็นตัว E นะ ชอบแบบไหนมาดูกันได้ ทั้งหมดทั้งมวล 2 ตัวนี้ตอนออกขายตอนป้ายแดงเนี่ย ผ่อนเกินทะลุหมื่นบาททั้งคู่นะผมการันตีว่ามีแน่นอนนะฮะ รถเรียกว่าอาจจะยังไม่ได้ล้างนะ แต่เดี๋ยวทำล้างให้ สปาให้ ขัดสีให้อะไรใหม่ให้หมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองพามาเปิดดูตัวอย่างดูกันสักคันหนึงหน่อยกันแล้วกันนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวให้พี่ตากล้องเขาเปิดแล้วกันนะเดี๋ยวผมเปิดพี่ยังมองไม่เห็นนะ นี่เลยครับ รถฟังก์ชันราคาป้ายแดงขายกันเป็นล้านพี่วันนี้ขายอยู่ราคา 400,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ราคาเดี๋ยวเปิดตัวอีกทีนึง แต่ถ้าผมดูแล้วน่าจะราคามา 427 ประมาณนี้ มี 427 มี 407 อันนี้มีแน่นอนนะฮะ ผ่อนเนี่ยใครเครดิตดีเนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเดี๋ยวทำให้ได้นะ ประกันเนี่ยไม่ต้องจ่ายอะไรเลยเดี๋ยวจบให้เลย ใครอยู่ต่างจังหวัดล่าสุดนี่มีเคสของพี่พิกมาอีกแล้วเคสหนึ่งพี่ ล่าสุดอะไรนะเย็บผ้าใช่ป่ะ ออกได้จริง
ออกได้จริงฮะ
ครับบอกเลยผมเห็นแล้วผมยังตกใจ
จาก3ตัว
จาก3ตัว
ออกรถเก๋งนี่
นี่รุ่นนี้เลยป่ะ
วีออสตัวนี้เลยครับ
แบบนี้ก็สามารถออกได้นะครับ โอเคโอเคไปเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดโซนดูของเขาว่าของเขาก็อีกคันหนึ่งหน่อยกันแล้วกันนะ นี่ครับใครอยากดูรถเรียกว่าไม่มีตำหนิพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้เรารับประกันให้นะครับคันไหนมีเราแจ้งกันตรงๆนะฮะอันนี้สภาพเดิมๆดิบๆของเขาเลยครับเดี๋ยวเข้าไปที่ Perfect Car เดี๋ยวทำสปาเดี๋ยวคลีนให้ใหม่ห้องเครื่องเดี๋ยวล้างให้ใหม่น้ำมันเครื่องไส้กรองเปลี่ยนให้ครับนี่แหละครับพี่ราคา 6,000 กว่าบาทเอาจริงไม่ขี้เหร่นะ 6,000 กว่าบาทกับรถเก๋ง Vios ได้ปี 17 อย่างเงี้ยเอาจริงไม่ขี้เหร่เลยนะครับซึ่งผ่อนอีโคคาร์ก็การันตีเลยว่ายังแพงกว่าแน่นอนนะฮะแล้วก็นี่คันนี้แบบนี้มีคันนึงนะฮะสำหรับเจ้า Toyota Altis อันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 บาทประมาณนั้นนะครับใครอยู่ต่างจังหวัดสามารถส่งไฟเรียกว่าอยากให้ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นก่อนไปเช็คเครดิตดูก่อนฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเบอร์โทรด้านล่างโทรได้ไลน์ได้อยากดูรูปเพิ่มเติมแจ้งกันมาได้เดี๋ยวทำแคตตาล็อกออนไลน์ให้คุณผู้ชมดูได้เลยครับนอนอยู่บ้านเลือกดูสบายๆได้เลยนะครับส่วนวันนี้ปักคุณหมีใจดีคนเดิมขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนมีจำกัดนะพี่นะมาก่อนเลือกก่อนได้เลยก็เลขไมล์มีหลายไมล์แล้วก็ราคาใกล้ๆเคียงกันเริ่มต้น 407,000 บาทสำหรับ Altis ส่วน Vios ก็อยู่ประมาณน่าจะอยู่ประมาณ 360,000 ราคาเดี๋ยวผมทำให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ